นะครับ ต้นโพต้นนี้นะครับเกิดก่อนที่จะมีวัดนี้เกิดขึ้นมาเสียอีกถ้าหากใครมีความเชื่อเรื่องวิญญาณมีจริงมารดน้ำต้นโพต้นนี้นะครับเป็นการต่ออายุให้กับต้นโพแล้วก็อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณอีกหลายร้อยดวงที่อาศัยอยู่ในต้นโพต้นนี้นะครับพระนิรันตรายพระพุทธรูปสำคัญผู้ที่บูชาจะรอดพ้นจากอันตรายทุกครั้งเป็นนิรันดร์เชิญเป็นเจ้าภาพห่มพระเจดีย์ เป็นการสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่เสมือนการปฏิบัติรับใช้แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยใกล้ชิดท้าวเวสสุวรรณ ที่นี่นะครับมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับถือว่าเก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออก สวัสดีครับวันนี้เป็นวันดีผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเข้าวัดหัดทำดีกันนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปกันที่วัดโพธิ์ใหญ่ตั้งอยู่เลขที่สิบหกหมู่สี่ตำบลเมืองเก่าอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อสามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเป็นวัดราชมหานิกายมีเนื้อที่สี่ไร่ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองพระครูวิสาลโพธิวัฒน์หลวงพ่อทองพูลเจ้าอาวาสเห็นว่าวัดนี้มีพื้นที่น้อยจึงได้หาซื้อที่ดินเพิ่มและได้รับบริจาคที่ดินเพิ่มขึ้นมาอีกปัจจุบันรวมเป็นเนื้อที่ยี่สิบหกไร่สามงาน เข้ามาที่แรกเจอก่อนเลยครับศาลเจ้าพ่อทองแดงท่านเป็นผู้ใหญ่ในอดีตท่านหนึ่งที่มีความใจบุญ ช่วยดูแลวัดและต้นโพต้นใหญ่ต้นนี้นะครับคอหวยทั้งหลายไม่ควรพลาดเข้ามาขอพรกันนะครับ ต้นโพต้นนี้นะครับเกิดก่อนที่จะมีวัดนี้เกิดขึ้นมาเสียอีกถ้าหากใครมีความเชื่อเรื่องวิญญาณมีจริงมารดน้ำต้นโพต้นนี้นะครับเป็นการต่ออายุให้กับต้นโพแล้วก็อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณอีกหลายร้อยดวงที่อาศัยอยู่ในต้นโพต้นนี้นะครับเราจะได้อานิสงส์ได้ต่ออายุให้กับตนเองจะทำให้มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองงอกงามเสมือนดั่งต้นโพใหญ่ต้นนี้ครับ รอบๆโบสถ์ก็ดูสวยงามไม่แพ้กันเลยบริเวณซุ้มประตูทางเข้าโบสถ์ในแต่ละด้านมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยทวยเทพเทวดาต่างๆ วัดนี้เกิดจากชาวไทยพวนหรือลาวพวนอพยพมาจากเวียงจันทร์ประเทศลาวในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามคนที่มีฐานะดีนิยมชมชอบเรื่องการทำความดีแข่งกันด้วยการสร้างวัดประจำตระกูล เพื่อป้องกันผู้บุกรุกและยังเป็นสถานที่ให้ความรู้กับลูกหลานอีกด้วย วัดโพธิ์ใหญ่สร้างใกล้กันกับวัดโพน้อยห่างกันสองร้อยเมตรต่อมาวัดโพน้อยได้ร้างไปจึงเหลือเพียงแค่วัดโพธิ์ใหญ่เท่านั้น เข้ามาชมในโบสถ์นะครับก็จะพบพระประธานแบบเดียวกันกับพระพุทธชินราชและมีพระอัครสาวกเบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะผู้เป็นเลิศกว่าใครในด้านมีฤทธิ์มาก พระสารีบุตรพระอัครสาวกเบื้องขวาเป็นผู้เลิศกว่าใครในด้านปัญญาถ้ามีพระอานนท์และพระภิกษุห้ารูปแรกที่นำคำสอนให้กระจายไปทั่วโลกด้วยก็คงจะดี ภายในโบสถ์ดูปลอดโปร่งร่มเย็นและสะอาดตา พื้นโบสถ์ใช้ไม้กระดานแผ่นใหญ่ปูเป็นพื้นสะอาดเงาวับ ใครได้เข้ามาฝึกสมาธิที่นี่จะรู้สึกว่าสงบดีจริงๆครับ เข้ามาวิหารซื้อดอกไม้ธูปเทียนที่ทางวัดได้จัดเอาไว้ให้เข้ามากราบพระจะได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟและช่วยพัฒนาให้กับทางวัดอีกด้วยครับพระครูวิสารโพธิวัฒน์ หลวงพ่อทองพูนอดีตเจ้าอาวาสผู้พัฒนาวัดนี้พระนิรันตรายพระพุทธรูปสำคัญผู้ที่บูชาจะรอดพ้นจากอันตรายทุกครั้งเป็นนิรันดร์สมดังชื่อท่าน หลวงพ่อพุทธโสธรพระศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองฉะเชิงเทราขอให้สมปรารถนาด้านการค้าขายโชคลาภเงินทองคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงพระพุทธเมตตาพระประธานในพระมหาเจดีย์พุทธคยา ประเทศอินเดียเป็นพุทธรูปที่เชื่อกันว่าเทวดาเป็นผู้อาสามาสร้างให้ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมพระศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสมุทรสงครามพุทธคุณด้านเมตตาค้าขายแคล้วคลาด หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในพระศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสมุทรปราการขจัดปัดเป่าทุกภัยไข้เจ็บต่างๆพระไพรีพินาศพระสำคัญบูชาเพื่อให้ศัตรูที่คิดปองร้ายท่านต้องแพ้ภัยตัวเองพินาศย่อยยับกลับไปณผีชวนทำบุญบริจาคหีบศพเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ การทำบุญกับพระพุทธรูปหลายๆองค์ถ้าหากพระพุทธรูปทุกๆองค์สามารถให้พรกับเราได้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราได้ทำบุญให้กับพระทั้งวัดเลยล่ะ จะได้กำลังบุญมหาศาล เติมน้ำมันตะเกียงต่ออายุให้กับตนเองและเข้ามากราบหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่ช่วยมาเสริมดวงผู้ที่มาทำบุญให้กับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ใครมีความทุกข์ก็ขอให้ไอ้ไข่ช่วยและอย่าลืมของเล่นมาฝากเมื่อสำเร็จด้วยล่ะ พระอุปคุตเถระพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยชนะมารศัตรูผู้ปองร้าย กราบพระแม่โพสพเทพธิดาเทวีแห่งทุ่งนาขอพรให้เรามีกินมีใช้ตลอดไป พระศรีวลีพระผู้มีลาภมากบูชาท่านจะได้โชคมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หลวงพ่อทันใจพระที่สร้างเสร็จภายในวันเดียวจากนิมิตของผู้สร้างพระองค์แรกท่านบอกว่าเราจะออกมาช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมถึงมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายให้คนที่มาขอพรจากเราได้ทันทีแต่ให้ขอได้แค่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ส่วนใหญ่คนทั่วไปจะมาขอพรให้กิจการการงานลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ให้หายจากอาการป่วยเรื้อรังแล้วก็ขอโชคลาภ กุมารทองนะครับให้คุณด้านเมตตามหานิยมคุ้มภัยจากโจรผู้ร้ายพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเสด็จพ่อรอห้าพระมหากษัตริย์ไทยผู้มีพระคุณอันใหญ่หลวงต่อพวกเราชาวไทย ใครมาตรงนี้ได้รวยแน่ครับขอพรพญานาคเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติมีไซดักเก็บทรัพย์ตาข้องเก็บรักษาทรัพย์ทำให้การเงินไหลมาเทมาได้คล่องตัว พญานาคเป็นผู้ที่มีสมบัติมากนะครับเพราะมีบริวารมาก อาจเป็นเพราะว่าพญานาคใช้ลำตัวเลื้อยไปไปได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกจึงทำให้พบสมบัติทั้งในดินแล้วก็ในน้ำได้ง่ายดายเราบูชาเพื่อให้หาเงินได้ง่ายๆแล้วก็คล่องตัวปราศจากอุปสรรคทั้งปวง คนไทยเรียกเทพทันใจชาวมอญเรียกพ่อปู่ชาวพม่าเรียกนัดโบโบยี คือเทวดาที่แปลงกายเป็นมนุษย์ชี้นิ้วบอกทางให้ผู้ที่เคยทำบุญร่วมกันในอดีตชาติสองพ่อค้าชาวพม่าให้เดินทางไปพบพระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้แล้วถวายข้าวจตุผงจตุก้อนสองพ่อค้าเดินทางไกล จึงขอสิ่งแทนพระองค์เพื่อนำกลับไปบูชา พระองค์ทรงมอบพระเกศาให้ปัจจุบันถูกบรรจุไว้ในพระมหาเจดีย์ชเวดากองปู่ชูชกผู้มีลาภมากขออะไรก็ได้ขอเลยเจ้าแม่กวนอิมคือพระโพธิสัตว์รอการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าคอยช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นจากทุกข์ มีบรรดาเทพเจ้าและบริวารช่วยหนุนบุญด้วยฤทธิ์ของแต่ละองค์สามารถช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงรวมทั้งยังบันดาลโชคลาภวาสนาให้ได้อีกด้วย เมื่อผ่านเข้ามาทางนี้นะครับอย่าลืมทำทานแบ่งปันอาหารให้กับปลาด้วยนะครับทางวัดได้จัดเตรียมอาหารไว้ให้นะครับเพียงแค่เราหย่อนสตางค์แล้วให้อาหารปลาได้เลยล่ะครับ พระมหาเจดีย์โพธินันทประภาสร้างโดยพระครูวิสาลโพธิวัฒน์ มีพระบรมสารีริกธาตุซึ่งสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มอบไว้ให้บูชา ขอเชิญเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเชิญเป็นเจ้าภาพห่มพระเจดีย์ เป็นการสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่เสมือนการปฏิบัติรับใช้แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยใกล้ชิด ทำให้จิตใจของเราตั้งมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์เริ่มต้นทำความดีละเว้นความชั่วจะได้เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และมีผิวงามดั่งทอง เข้ามาในวัดนะครับมา ทำบุญบริจาคหีบศพนะครับ เดินชมภายในรอบๆนะครับก็จะมี รายล้อมไปด้วยแท่นบูชาพระพุทธรูปที่เป็นประธานในห้องพระของหลายๆบ้านนะครับสวยงามมากนะครับแต่ละองค์แต่ละองค์มีพระพุทธชินราชพระแก้วมรกตนะครับทรงเครื่องสามฤดูพระพุทธเจ้าทรงเครื่องกษัตริย์หรือจะเรียกว่าเป็นพระมหาจักรพรรดิก็ได้นะครับ นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่ชาวไทยเคารพนับถือหลายๆองค์นะครับรายล้อม พระมหาเจดีย์เลยนะครับ พบแล้วนะครับอัศจรรย์พ่อโค มีสองหัวนะครับก็ถูกดองเอาไว้ใน ในตู้นะแช่แช่น้ำยาเอาไว้ครับ แม่ขาวหรือแม่ชีนะครับอุทิศตนเพื่อให้ทุกคนได้ ปลง สังขารนะครับ พระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้ มาตีระฆังเพื่อให้ชื่อเสียงของเรานะครับก้องกังวานทั่วทิศหากใครต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะครับก็ให้มาตีระฆังมาภาวนาสวดมนต์เวียนขวารอบพระมหาเจดีย์นันทโพธิประภาสามรอบนะครับ ถือว่าเป็นการให้ความเคารพสูงสุดที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้างบนนี้เป็นที่เงียบสงบและยังเป็นที่ให้เราชมวิวทิวทัศน์รอบๆวัดได้อีกด้วยครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองที่นี่นะฮะลำต้นสูงใหญ่และยาวมาก เข้ามาขอพรแล้วจะได้โชคกลับไปบ้านแน่นอนนะครับ บารมีท่านมากมายขนาดนี้นะครับ คงจะมีให้ คงจะมีทรัพย์ให้เราได้เหลือเฟือเลยครับ มีกินมีใช้ได้ไปอีกนานนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยเป็นดวงวิญญาณหญิงสาวที่มีความรักสวยรักงาม มีความเมตตาสูง ชาวบ้านจึงมักนิยมเข้ามาเอาใจท่านด้วยการประพรมน้ำอบน้ำหอม ลูบไล้ด้วยการทาแป้งเบาๆนะครับ เพื่อให้ท่านพึงพอใจ เมื่อท่านถูกใจแล้วท่านก็อาจจะดลบันดาลให้เราเลือกเลขมงคล กับชีวิตของเรา นะครับ ให้ปรากฏเลขสองตัวสามตัวก็เป็นได้นะครับ เมื่อเราขอสิ่งใดกับท่านได้สำเร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะหาถวายโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ น้ำปรุงน้ำหอมชุดสวยๆ หรือว่าอาจจะเป็น ตุ๊กตารูปเหมือนของท่านนะครับ เล็กๆก็ได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ที่นี่นะครับมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับถือว่าเก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออก ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเทวดาราชาแห่งยักษ์ปกครองเหล่าดวงวิญญาณภูตผีปีศาจประจำทิศเหนือ เป็นผู้ที่สามารถเรียกสุดยอดห้าอาวุธมาใช้ได้เมื่อเวลาจำเป็นก็คือตะบองท้าวเวสสุวรรณในตาพญายมวชิราวุธสายฟ้าจากพระอินทร์ผ้าพันคอของอารวกาศยักษ์ จักรแก้วของพระมหาจักรพรรดิ ผู้ที่บูชากราบไหว้จะได้อานิสงส์ภูตผีปีศาจไม่กล้าก้ำกลายเลยนะครับ ท่านยังสอนพระคาถาปราบยักษ์และภูตผีปีศาจไม่ให้มารบกวนกับพระสงฆ์อีกด้วย และท่านเป็นผู้มีสมบัติมากนะครับเราจึงขอพรเพื่อเรียกทรัพย์เรียกโชคได้นะครับ ราหูเกิดจากพระอิศวรนำหัวผีขโมดสิบสองตนมาป่นผสมกันแล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตกลายเป็นเทพที่มีกายสีทองสำริดเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงและมีผลต่อการเกิดภัยพิบัติเป็นมิตรกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์และวันอังคารเป็นศัตรูกับพระอาทิตย์และพระจันทร์แต่เมื่อโคจรไปพบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นนะครับก็จะทำให้เกิดผลกระทบมีการเปลี่ยนแปลงผู้คนจึงหันมาบูชาเพื่อให้ผลกระทบนั้นไม่เกิดแก่ดาวประจำตัวของตัวเอง ที่วัดนี้ได้จัดชุดเซ่นไหว้ชุดบูชาพระราหูให้เราได้ร่วมทำบุญบูชากันแล้วครับ พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จเป็นปฐมบูชาพิธีกรรมใดจะสำเร็จได้จะต้องบูชาท่านก่อนถือเป็นบรมครูเมื่อเราเกิดอุปสรรคในกิจการการงานใดนะครับก็มาขอพรเพื่อให้ความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย หากต้องการความสำเร็จโดยเร็วไวก็ต้องติดสินบนกับหนูมุสิกะ ให้นำพรที่เราขอส่งถึงตรงกับพระพิฆเนศโดยไวด้วยการปิดหูข้างใดข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ซิบที่หูอีกข้างหนึ่ง มาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อต่ออายุให้เขา หลังจากนั้นเราก็แวะขึ้นไปกราบสรีระของหลวงพ่อทองพูลบนศาลานี้นะครับท่านมรณภาพไปนานหลายปีแล้วแต่ก็แต่ศพก็ยังไม่เน่า ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปนี้จนจบหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ